สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher มาลีนะคะ ในสื่อการเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher มาลีจะพานักเรียนมาเรียนเรื่อง การบวกลบระคนค่ะสำหรับเนื้อหานะคะจะเป็นอย่างไร Teacher มาลีก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ ให้เราไปติดตามกันได้เลยนะคะ
ลบระคนตอนที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฝึกการบวกลบระคนกันนะคะ เริ่มแรกมาทำความรู้จักกับโจทย์การบวกลบระคนกันก่อนดีกว่าค่ะ
โจทย์การบวกลบระคนนั้นก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบอยู่ในประโยคเดียวกันโดยถ้าโจทย์มีการใช้วงเล็บเราจะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนแล้วจึงนำผลลัพธ์มาบวกหรือลบกับจำนวนที่เหลือครับ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ในวงเล็บ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ลบด้วย สามหมื่น เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มหาคำตอบโดยการหาผลลัพธ์ของตัวเลขในวงเล็บก่อนครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บวกด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่ากับ ศูนย์หน่วย บวกศูนย์หน่วย ได้ศูนย์หน่วย ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ศูนย์สิบ บวกศูนย์สิบ ได้ศูนย์สิบ ใส่ศูนย์ในหลักสิบ ห้าร้อย บวกสองร้อย ได้เจ็ดร้อย ใส่เจ็ดในหลักร้อย สามพัน บวกหนึ่งพัน ได้สี่พัน ใส่สี่ในหลักพัน สองหมื่น บวกหนึ่งหมื่น ได้สามหมื่น ใส่สามในหลักหมื่น จากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้มาลบกับจำนวนที่เหลือเพื่อหาคำตอบครับ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ลบด้วย สามหมื่น เท่ากับ ศูนย์หน่วย ลบด้วยศูนย์หน่วย ได้ศูนย์หน่วย ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ศูนย์สิบ ลบด้วยศูนย์สิบ ได้ศูนย์สิบ ใส่ศูนย์ในหลักสิบ เจ็ดร้อย ลบด้วยศูนย์ร้อย ได้เจ็ดร้อย ใส่เจ็ดในหลักร้อย สี่พัน ลบด้วยศูนย์พัน ได้สี่พัน ใส่สี่ในหลักพัน สามหมื่น ลบด้วยสามหมื่น ได้ศูนย์หมื่น ดังนั้น ในวงเล็บ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ลบด้วย สามหมื่น เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อย นั่นเองครับ
เป็นอย่างไรคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่เรารู้หลักการว่าจะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บกันก่อน แล้วจึงนำผลลัพธ์ที่ได้ไปบวก หรือลบกับจำนวนที่เหลือค่ะ มาดูอีกตัวอย่างกันนะคะ
สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ลบด้วยในวงเล็บ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บวก สองหมื่นแปดพันเก้าสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มจากในวงเล็บคือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บวก สองหมื่นแปดพันเก้าสิบห้า เท่ากับ ห้า หน่วย บวก ห้า หน่วย ได้ สิบ หน่วย ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ทดหนึ่งในหลักสิบ สองสิบ บวก เก้าสิบ ได้ สิบเอ็ด สิบ บวกที่ทดไว้อีก หนึ่งสิบ เป็น สิบสอง สิบ ใส่สองในหลักสิบ ทดหนึ่งในหลักร้อย สี่ร้อย บวก ศูนย์ร้อย ได้ สี่ร้อย บวกที่ทดไว้อีก หนึ่งร้อย เป็น ห้าร้อย ใส่ห้าในหลักร้อย สามพัน บวก แปดพัน ได้ สิบเอ็ดพัน ใส่หนึ่งในหลักพัน ทดหนึ่งในหลักหมื่น ศูนย์หมื่น บวก สองหมื่น ได้ สองหมื่น บวกกับที่ทดไว้อีก หนึ่งหมื่น เป็น สามหมื่น ได้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จากนั้นนำ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า มาลบออกด้วย สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ ห้า หน่วย ลบด้วย ศูนย์ หน่วย ได้ ห้า หน่วย ใส่ ห้า ในหลักหน่วย เก้าสิบ ลบด้วย สองสิบ ได้ เจ็ดสิบ ใส่ เจ็ด ในหลักสิบ แปดร้อย ลบด้วย ห้าร้อย ได้ สามร้อย ใส่ สาม ในหลักร้อย เจ็ดพัน ลบด้วย หนึ่งพัน ได้ หกพัน ใส่ หก ในหลักพัน สี่หมื่น ลบด้วย สามหมื่น ได้ หนึ่งหมื่น ใส่ หนึ่ง ในหลักหมื่น ได้ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้น สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ลบด้วย ในวงเล็บ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บวก สองหมื่นแปดพันเก้าสิบห้า เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนการบวกลบระคน ก็ไม่แตกต่างกับการที่เราจะมีโจทย์ปัญหามาร่วมมาร่วมด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องทำใน วงเล็บก่อนเสมอถูกไหมคะ วันนี้ teacher มะลิก็มี แบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำโดยเป็นโจทย์ปัญหา teacher เชื่อว่านักเรียนจะแยกได้แล้วว่า โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เราบ้าง โจทย์ต้องการทราบอะไรแล้วเราก็จะมาวางแผนการแก้ปัญหาพร้อมแสดงวิธีทำนะคะ ทำไม teacher ถึงเอาเป็นโจทย์ปัญหามาให้นักเรียน เพราะว่ามันก็สอดคล้องกับโจทย์ปัญหาระคนเหมือนกันนะคะ นักเรียนจะได้ฝึกวิเคราะห์โจทย์ไปด้วยนะคะ ถ้ายังไงให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดส่งให้ teacher นะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ